บรรยากาศยามเช้าหนาว ตอนฮอดยามหนาวอยู่ก็มีแต่หมอก
คันแม่นไปทางภูมันบ่เห็นเลยนี่
มันแม่นหมอกหรือขี้ฝนครับพี่น้อง ตี 5 สิ 6 โมงแล้วครับ ถนนหนทางยังมืดเลย ขี้ฝนใหญ่สิมาบ่ครับ ปีนี้ฝนตกก็พอดี พอให้ข้าวบ่ตาย กันยาสิตุลาแล้ว มาแต่อุดรครับ ตลาดวังสามหมอ ซื้อของมาขาย ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ มันกะด้อกะเดี้ยแท้วะ ถ้าแม่นช่วงยามหนาว หนาวคักเด้เนาะ เป็นช่วงนี้ แม่นบ่จ๊ะวะ
แม่น โอ้ย บ่เห็นฮอดอันเนี้ย มันฮอดแต่มาเลยนี่
ตอนเช้าเฮาตี 4 มันก็ทันละปานนี้เด้เนี่ย มองดูครับพี่น้อง 6 โมง 16 โมง ตี 5:50 ครับตอนนี้ บรรยากาศเนาะ
แล้วมาเปิดไฟรถคันนี้เป็นหยัง
รถคันนั้น โธ่ เลี้ยวไปทางหน้าบ่เห็นหยังเลย ถนนหนทางมืดตึ๊บเลย 6 โมงครับมื้อนี้ถึงแล้ว ภารกิจต่อไปครับ ไปเอาเนื้อครับ ไปเอาเนื้อเพื่อนแม่หวังครับมาขายครับ ระยะทางจากนี้ไปก็ประมาณ 8 โล 10 โลนะครับ 10 โลได้อยู่ เวลาก็ 6 โมงกว่านะครับ บรรยากาศยังอึมครึมอยู่เลยครับมื้อนี้ เป็นไงครับบรรยากาศทางพุ่นนะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีครับ ดีมากเลย แต่ว่ามันคือหน้าหนาวจริงๆ ปกติแล้วเนี่ยเป็นหน้าฝนนะครับ ปีนี้น้ำมาลำบากนะครับ น้ำอยู่ที่ลำธรรมชาติปีนี้บ่มีเลยนะครับ อยู่ก้นบ่อนะครับ น้ำธรรมชาติปีนี้ ทุกปีนะมันจะขึ้นท่วมตลิ่งนะครับ แปะสะพานแปะๆ นะครับ น้ำ แต่ปีนี้เหลียวไปยังโกนสากวากอยู่นะครับ น้ำธรรมชาติ อีสานบ่แล้งอะ บ่ถึงกับว่าแล้งนะครับ ทางกาฬสินธุ์บ่ค่อยแล้งเท่าใดดอกครับ แต่ว่าทางอื่นบ่รู้เป็นจั่งใดนะครับ กะว่าถิ่มระยะไปแน่ฝนก็ตก มุ่งหน้าสู่อำเภอสามชัยนะ บ้านสามชัย จับปากกา เขียนเพลงฝากมาให้ เธอ ฟังเบิ่งเด้อ นี่คือเสียงใจอ้าย เลย ว่ายังคิดถึงแฟนเก่าแสนดีคนหนึ่ง ยังคิดถึงทุกลมหายใจ หน้าที่วการเบอร์สามชัยโอ้ยหมอกมือนี่ไหมครับ บรรยากาศบ้านยกเขาคอเลยเว้ย ปี๊ป่านเคยไปเขาคอ ถ้าจะไปทางลาดกาฬสินธุ์ก็เลี้ยวนี่นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแล้วก็ ไปบ้านโนนทันนะครับ13 กิโล ถ้าเขาจะไปกาฬสินธุ์นะครับ ไปขามแพโนนทันนะครับ มาที่ประกาศเพื่อสามชัยสามแยกก็เลี้ยวขวาเลยนะครับ มุ่งหน้าสู่โนนทันนะครับตามป้ายเลยเนี่ย อาจจะไป กาฬสินธุ์นะครับก่อนโนนทันเนี่ยข้ามฟากไป34 โลนะครับพอกาฬสินธุ์นะครับ ระยะทางมันไกลไกลกว่ากันมากนะครับเป็นครึ่งนะครับ อย่าว่าครึ่งซะผมว่าค่อนข้างที่จะ ไกลมากๆเลยครับ ถ้าไปทางอำเภอสมเด็จก็95 กิโลนะครับ อันนี้ข้ามแพไป34 โลก็ถึงแล้วนะครับ บ้านโนนดม ยังเช้าอยู่เลยนะครับ พระสงฆ์จะเวียนออกเวียนรับบิณฑบาต ทั้งที่บอกว่าเจ้าเหงาเกินไป ไปตัวทางไหนมันมืดมนสุยาง สุดแต่ความรักกินหอมของจางระยา สุดท้าย แล้วอีกไม่สายก็มีคนตายจมน้ำตา มันงงฝันว่าคนกำลังขาดใจ แรงบ่อยากหายใจ บ่อยากสู้ต่อ สวนอาหารบัวทองคำ หมดเรี่ยวแรงบ่อยากหายใจ ไม่อยากสู้ต่อ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะฮอดเขียงเนื้อแม่หวังแล้ว ถ้าจะไปทางไปกาฬสินธุ์ทางลัดก็มาเส้นนี้นะครับเด้อ มุ่งหน้าไปบ้านโนนทันเลย มีโป๊ะขามอยู่หั่นนะครับ แพข้าม ค่าบริการก็ 100 บาท เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่เนื้อ ร้านเนื้อแม่หวังนะครับ ถ้าจะไปกาฬสินธุ์ก็ตรงไปเลยนะครับ ฮอดแล้วนะครับ ร้านเนื้อแม่หวังนะครับ ฮอดแล้วนะครับ พาเบิ่งเนื้องามๆ แม่หวังนะครับ ว่า คนขายกับผู้งาม เนื้อก็งาม เตรียมไว้ให้ผมหรือเปล่าป้า
ยัง มันคนหลายมันจะว่าจังได๋
เอ้า
กะโทรมากะโทรคนหลาย แล้วสันสิว่าปิดปั๊บโลดบ่ คนมันหลาย
ใส่ตับ ใส่ตับ เดี๋ยว เบิ่งก้อนตับเนี่ยครับ
เอาหมก
สุดยอดมากมากเลย
ไปของน้องอะ
งามงามงามครับ บุญน่ะ
บ่หันนะ นี่บ่ เอาโลเดียวบ่
ยังขนาดจัดมันบ่
บ่ บ่ เดี๋ยวแป๊บเดียว คนหัวตาสิว่าง
ยังพอจัดให้ผมเลย
แป๊บนึง แป๊บเดียว แป๊บเดียว
แป๊บเดียวบ่กี่อึดใจคือกัน ของผมก็แล่นมาบ่กี่อึดใจคือกัน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็ได้แล้วที่สั่งไว้นะครับ แต่สวรรค์เนี่ย
แต่ว่ายังคือหลายๆ อยู่
ใส่น้ำขี้โพน
นี่นะ
ของแท้นะครับ ออกจากโฮงเลยเด้อนี่ น้ำขี้โพน 30 กีบ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย อยากกะมาร้านแม่หวังเด้อ บริการสุดยอดนะครับ เต็มที่
เอาสี่เนาะของเจ้าเนาะ
ครับผม เอาต้ม เนื้อต้มก็เอาสี่ครับมื้อนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ